聞こえたかもしれませんね。
ฮาลีสวัสโดฮัลโหลสวัสดี พบกับ Activity EP ที่ 58 คานาซาวะ
เมืองคานาซาวะตั้งอยู่ในจังหวัดอิชิคาวะ ใช้ชินคันเซ็นเดินทางมาแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งจากโตเกียว หรือถ้ามาจากโอซาก้าก็ใช้เวลา 2 ชั่วโมงกว่าเช่นกัน ที่เราเดินทางครั้งนี้เราใช้พาสทาคายาม่าโฮคุริคุ Area คานาซาวะก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่นักท่องเที่ยวเดินทางกันมา เราเดินทางจากทาคายาม่าถึงคานาซาวะเมื่อตอนดึกถ่ายคลิปออกมามองไม่เห็นอะไรเลยเลยมาถ่ายตอนเช้าใหม่ ที่พักเราเป็น Airbnb นะ อยู่ริมแม่น้ำ ตอนเช้าตื่นมาวิ่งจ็อกกิ้งอากาศดีมาก ต้องขออภัยที่กล้องมันเป็นแนวตั้งนะคะ เพราะว่าถือแนวนอนวิ่งไปถ่ายไปมันไม่ถนัดน่ะ อากาศดีเย็นสบายวิ่งไม่เหนื่อยเลย ไปเรื่อยๆเพลินๆเนี่ยที่เห็นอีกด้านหนึ่งของเมืองนะ น้ำยังดำอยู่เลยอ่ะเขามีที่บำบัดน้ำด้วยพอน้ำไหลผ่านจากตรงจุดนี้ไปอ่ะน้ำใสเลย เห็นไหมน้ำตรงหน้าบ้านเราเนี่ยโอ้โหใสแจ๋วเลยพอออกกำลังกายตอนเช้าเสร็จเราก็เข้ามินิมาร์ทมาหาอาหารเช้าเข้าบ้านกัน อาหารแช่เย็นในมินิมาร์ทเนี่ยอร่อยด้วยนะ คือมาญี่ปุ่นเนี่ยตอนเช้าร้านอาหารมันจะไม่ค่อยเปิดอะถ้าโรงแรมไม่ได้บริการอาหารเช้า ก็ต้องมาซื้อที่มินิมาร์ทนี่แหละสะดวกและประหยัดเวลาแต่ไม่ประหยัดเงินนะ บ้านพักของเราเป็นบ้าน2ชั้น มี1ห้องอาบน้ำและ1ห้องน้ำ ห้องครัวก็มีอุปกรณ์ทำอาหารให้ด้วยนะ มี1ห้องนั่งเล่น ขึ้นไปชั้น2ไปดูห้องนอนบ้างดีกว่า บันไดชันและแคบ ห้ามเมาเด็ดขาด ชั้นบนมีห้องนอน2ห้องนอน ห้องนี้นอนได้2คน ในห้องนี้ก็มีอีก1ห้องนอนเล็ก ห้องนอนฝั่งตรงข้ามก็เป็นเสื่อทาทามินะ เช้าวันถัดมาเราเดินทางมาที่โทยาม่า จะพาไปไหน โปรดติดตาม EP หน้า มีตัวอย่างมาให้ดูหน่อยหนึ่ง
列車はいよいよ山と峡谷と先人たちが作った建造物が織りなす。
หลังจากที่เรากลับมาจากโทยาม่าแล้ว เราก็มาตลาดปลาโอมิโจในคานาซาวะตลาดโอมิโจสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยเอโดะมีร้านค้ามากกว่า 170 ร้าน เป็นหนึ่งในตลาดอาหารทะเลอันดับต้นๆของจังหวัดอิชิคาวะมาเป็นเวลา 300 ปี ตลาดจะเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปจนถึงประมาณ 5 โมงเย็น แต่ไม่ได้เปิดทุกวันนะ ร้านค้าจำนวนมากจะปิดวันพุธกับวันอาทิตย์ ของขึ้นชื่อก็คือปู ปลาหางเหลืองและกุ้งจากทะเลญี่ปุ่น นี่เราก็กำลังเดินหาร้านอาหารที่ยังเปิดอยู่นะ หน้าตลาดเราก็เห็นแล้วว่ามันยังมีร้านที่เปิดอยู่เผื่อจะมีร้านข้างในบ้าง ร้านอาหารส่วนใหญ่จะปิดประมาณ 6 โมงเย็น
นี่ปกติของจะ วางเรียงรายน่ากินมาก วันนี้ ปิดแล้ว
แล้วเราก็เจอร้านที่ยังเปิดอยู่ เป็นร้านที่ขายไข่เซนด้งนะ หรือข้าวหน้าซาซิมิชามโต เป็นหนึ่งในอาหารที่พลาดไม่ได้ถ้ามาตลาดโอมิโจ
จอย
เช้าวันถัดมาเราก็ย้ายไปเที่ยวเมืองต่อไป
จบทริป KANAZAWA แต่เพียงเท่านี้ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
รถไปกา อ้าว
My way used to fight against the mainstream, and I just wanna find some people who support me and give them my trust. And I will see everything is done, 'cause now I will put all my strings on. I know they're haters, they wanna stop me, but the first is they all need to chase on. I will stop blaming on myself, 'cause this is a person who will never give up his dream, and he's fighting with skin and so and so. I will stop till the day I die. I do the things that I have to do. I fight for my whole life like a soldier with soul. Now I know I need to cross fire. So how can I become successful? How can I become unstoppable? I put on my armor right now. Pick up my sword and say ciao. One day I will let them all bow. I wanna be strong and tougher, muscular like a Dwayne Johnson.